มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทาน และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่กำลังพล ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา วันที่ 7 สิงหาคม 2568 เวลา 8:30 น.ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำโดยพลเอกนายแพทย์จักรพล วุฒกนก ในฐานะกรรมการมูลนิธิสายใจไทย เป็นผู้เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทาน และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่กำลังพล ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา จำนวน 23 ราย เพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจ โดยมีนายภพภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับ มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อดูแลและให้ความช่วยเหลือทหารตำรวจและพลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บหรือทุพพลภาพจากการต่อสู้เพื่อความมั่นคงและป้องกันประเทศชาติ
สมเด็จพระ